สวัสดีครับ ช่องพระแอบพุทธคุณดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระแอบนะครับ วันนี้ทางช่องพระแอบพุทธคุณดีนะครับ มีเหรียญรุ่นนี้มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อหินวัดจันทารามนะครับ ปี 2519 นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม และหลวงพ่อเชื้อเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญครับ นี่ครับ มาชมกันครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ในหลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆนะครับ นี่ครับข้างหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ นี่ครับ เมื่อก่อนนี่ราคานี่ถึง 700-800 ถึง 1,000 นะแต่ช่วงนี้มาอย่างว่าราคาพระตกเลยนะครับ หลายรุ่นนะตรงนี้ก็คนเก็บก็เลยเบาลงนะครับ ราคาก็เลยลดลงมานะครับทางก็หาที่สวยยากเหมือนกันนะครับ ผมก็หาได้มาประมาณนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระน่าเก็บนะสำหรับคนที่มีความศรัทธานะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แน่นอนครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญปลูกเสกแน่นอนครับตรงนี้มีการยืนยันมานะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างมาตอนแรกก็น่าจะไปขอแรงหลวงพ่อเชื้อนะครับในการปลูกเสกนะครับและหลวงพ่อเชื้อก็เลยไปขอแรงหลวงพ่อกวยต่อนะครับ เพื่อปลูกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะวัดจันทารามนี่ก็คือวัดของหลวงพ่อโมนะครับ ก็คืออาจารย์ของหลวงพ่อเชื้อและหลวงพ่อกวยนี่แหละครับหลวงพ่อโมวัดจันทารามนะครับ ที่ดังในเรื่องตะกรุด7นิ้วนะครับ เป็นที่โด่งดังนะครับ หลวงพ่อเชื้อก็มีสร้างนะตะกรุด7นิ้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดจันทารามเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของสายนี้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้นะครับ พระแอบพุทธคุณดีนะครับ มีพระมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ในพระเครื่องนะครับ พระแอบพุทธคุณดีนะครับ ผมมีเพจนะครับ อยู่ใน FB นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mr. Yuba Remix.
有人。